สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกันในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับคุณครูดวงใจพรหมบุญ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้แรก ก็คือหน่วยการเรียนรู้หอรมและครน ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่อง ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ตัวประกอบและการแยกตัวประกอบ ประกอบไปด้วยตัวประกอบของจำนวนนับจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะ การแยกตัวประกอบ หัวข้อที่สอง ตัวหารร่วมที่มากที่สุด หรือหอรม หัวข้อที่สาม ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด หรือครน และหัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่สี่ โจทย์ปัญหา ซึ่งเราจะนำความรู้เรื่องหอรมและครนที่เราได้เรียนรู้แล้วนะคะ มาช่วยในการแก้สถานการณ์โจทย์ปัญหา วันนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนในหัวข้อแรกก็คือ ตัวประกอบของจำนวนนับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าตัวประกอบของจำนวนนับนั้นคืออะไร มีวิธีการหาอย่างไรนั้น เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ของชั่วโมงนี้กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับจำนวนนับและตัวประกอบของจำนวนนับ สอง บอกและเขียนตัวประกอบของจำนวนนับ สาม เห็นคุณค่าของการนำความรู้เรื่องจำนวนนับและตัวประกอบของจำนวนนับไปใช้ เมื่อเราเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้แล้วนะคะ เราก็เข้าไปสู่เนื้อหาการเรียนรู้กันได้เลยนะคะ ซึ่งในเนื้อหาการเรียนรู้ครูจะมีสถานการณ์ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาดังต่อไปนี้นะคะ ขุนมีลูกอมอยู่หกเม็ด ต้องการจัดลูกอมเป็นกอง กองละเท่าๆกัน ขุนจะมีวิธีการจัดลูกอมได้กองละกี่เม็ด และสามารถจัดลูกอมได้ทั้งหมดกี่แบบ เรามาช่วยขุนจัดลูกอมกันเลยนะคะ แบบที่หนึ่ง ขุนแบ่งลูกอมที่มีอยู่หกเม็ดออกเป็นกอง กองละหนึ่งเม็ด จะได้ทั้งหมดหกกอง แบบที่สอง ขุนแบ่งลูกอมที่มีอยู่ทั้งหมด หกเม็ดออกเป็นกอง กองละสองเม็ด จะได้ลูกอมทั้งหมดสามกอง แบบที่สาม ขุนแบ่งลูกอมที่มีอยู่ทั้งหมดหกเม็ดออกเป็นกอง กองละสามเม็ด จะได้ลูกอม สองกองนะคะ กองละสามเม็ดนะคะ จะได้ทั้งหมดสองกอง แบบที่สี่ ขุนแบ่งลูกอมที่มีอยู่ทั้งหมดหกเม็ดออกเป็นกองกองละหกเม็ดเลยนะคะก็จะได้ทั้งหมดหนึ่งกอง นะคะ และจากสถานการณ์การแบ่ง ลูกอมหกเม็ดของขุนเราจะพบว่า หก หารหนึ่งเท่ากับหกคือขุนแบ่งลูกอม หกเม็ดออกเป็นกองกองละหนึ่งเม็ดได้ทั้งหมดหกกองก็เขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์หกหารหนึ่งเท่ากับหก ขุนแบ่งลูกอมหกเม็ดออกเป็นกองกองละสองเม็ดได้ทั้งหมดสามกองก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์หกหารสองเท่ากับสาม ขุนแบ่งลูกอมหกเม็ดออกเป็นกองกองละสามเม็ดได้ทั้งหมดสองกองก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์หกหารสามเท่ากับสองและ ขุนมีลูกอมหกเม็ดแบ่งลูกอมทั้งหกเม็ดออกเป็นกองกองละหกเม็ดก็จะได้ทั้งหมดหนึ่งกองก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ด้วยหกหารหกเท่ากับหนึ่ง แสดงว่านะคะ จำนวนนับทั้งหมดที่หารหกได้ลงตัวเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสี่จำนวนคือหนึ่ง สอง สาม และหก เราจะเรียกจำนวนนับที่หารหกได้ลงตัวว่าตัวประกอบของหก นั่นก็คือหนึ่ง สอง สาม และหกเป็นตัวประกอบของหกเพราะหนึ่ง สอง สาม และหก สามารถหารหกได้ลงตัวนั่นเองค่ะ และจากสถานการณ์การแบ่งลูกอมของขุนทำให้เราสรุปได้ว่า ตัวประกอบของจำนวนนับใดหมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว นะคะถ้าเราพูดถึงตัวประกอบ มันมีคำสำคัญคือคำว่าหาร และการหารที่เราเคยเรียนรู้มานะคะมันมีอยู่สองแบบก็คือการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวถ้าเราพูดถึงตัวประกอบของจำนวนนับเราจะพูดถึงการหารแต่เป็นการหารที่ลงตัวเท่านั้นนะคะเด็กๆถ้าหารแต่หารไม่ลงตัวเราจะไม่เรียกว่าตัวประกอบของจำนวนนับค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจนิยามของคำว่าตัวประกอบของจำนวนนับแล้วเราลองมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะช่วยกันหาตัวประกอบทั้งหมดของสิบแปดว่ามีจำนวนใดบ้าง จากนิยามเมื่อสักครู่นะคะเราได้เรียนรู้ว่าตัวประกอบของจำนวนนับใดคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ถ้าเกิดเราจะหาตัวประกอบทั้งหมดของสิบแปดเราก็จะต้องหาว่ามีจำนวนนับใดบ้างนะที่หารสิบแปดได้ลงตัวบ้าง เรารู้ว่าหนึ่งนะคะหารสิบแปดได้ลงตัวเพราะว่าสิบแปดหารหนึ่งเท่ากับสิบแปด สองหารสิบแปดลงตัวเพราะสิบแปดหารสองเท่ากับเก้า สามหารสิบแปดลงตัวเพราะสิบแปดหารสามเท่ากับหก หกหารสิบแปดได้ลงตัวเพราะสิบแปดหารหกเท่ากับสาม เก้าก็หารหกหารสิบแปดได้ลงตัวนะคะเพราะว่าสิบแปดหารเก้าเท่ากับสองและสิบแปดก็หารสิบแปดได้ลงตัวเพราะสิบแปดหารสิบแปดเท่ากับหนึ่งจากประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารระหว่างสิบแปดหารหนึ่งเท่ากับสิบแปด สิบแปดหารสองเท่ากับเก้า สิบแปดหารสามเท่ากับหก สิบแปดหารหกเท่ากับสาม สิบแปดหารเก้าเท่ากับสองและสิบแปดหารสิบแปดเท่ากับหนึ่ง นอกจากเราจะเขียนแสดงวิประโยคสัญลักษณ์โดยการใช้เครื่องหมายหารแล้วนะคะเรายังเขียนความสัมพันธ์การหารในรูปของการคูณได้นะคะเพราะว่าการคูณกับการหารมีความสัมพันธ์กันเช่น สิบแปดหารหนึ่งเท่ากับสิบแปดเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้ก็คือหนึ่งคูณสิบแปดเท่ากับสิบแปด สิบแปดหารสองเท่ากับเก้าเราก็สามารถเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปการคูณได้เป็นสองคูณเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดหารสามเท่ากับหกเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของความสัมพันธ์ของการคูณได้เป็นสามคูณหกเท่ากับสิบแปด สิบแปดหารหกเท่ากับสามเขียนในรูปการคูณก็เป็นหกคูณสามเท่ากับสิบแปด สิบแปดหารเก้าเท่ากับสองเขียนในรูปการคูณก็จะเป็นเก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดและสิบแปดหารแปดเท่ากับหนึ่งเขียนในรูปการคูณก็คือหนึ่งคูณสิบแปดเท่ากับสิบแปด จะเห็นว่าจำนวนที่หาร สิบแปดได้ลงตัวทุกจำนวนนะคะก็คือหนึ่ง สอง สาม หก เก้าและสิบแปด ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของสิบแปดก็ประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สาม หก เก้าและสิบแปดนั่นเองนะคะอ่าลองไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อ่านักเรียนลองมาช่วยกันหาตัวประกอบทั้งหมดของเก้าสิบหกสิคะว่ามีจำนวนใดบ้างนักเรียนจะหาในรูปของการคูณหรือการหารก็ได้นะคะ อ่ะในที่นี้นะคะครูจะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณนะคะอ่ะเนื่องจากหนึ่งคูณเก้าสิบหก มีค่าเท่ากับเก้าสิบหก สองคูณสี่สิบแปดเท่ากับเก้าสิบหก สามคูณสามสิบสองเท่ากับเก้าสิบหก สี่คูณยี่สิบสี่เท่ากับเก้าสิบหก หกคูณสิบหกเท่ากับเก้าสิบหกและแปดคูณสิบสองเท่ากับเก้าสิบหกวิธีการสังเกตนะคะนักเรียนเราจะเห็นว่ามันจะมีจำนวนที่มันจะมาชนกันนะคะก็คือสิบสองกับสิบหกนะคะแล้วมันจะมีจำนวนที่อยู่ระหว่างสิบสองกับสิบหกคือสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเราก็ลองตรวจสอบดูว่า สิบสาม เนี่ยมันสามารถคูณกับจำนวนนับตัวไหนแล้วมีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก หรือไม่ สิบสี่ คูณกับจำนวนนับตัวใดแล้วมีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก หรือไม่ สิบห้า คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก หรือไม่ ซึ่งในที่นี้นะคะเราได้ทดสอบแล้วว่า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไม่มีจำนวนนับที่มาคูณแล้วมีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้น จำนวนที่ นำมาคูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ตามประโยคสัญลักษณ์นี้เลยนะคะ อ่ะดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าตัวประกอบทั้งหมดของ เก้าสิบหก เนี่ยก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบแปด เก้าสิบหก นะคะ การหาตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ที่ถ้าเราเขียนในรูปของการหารเนี่ยบางครั้งเราอาจจะหลงลืมจำนวนบางจำนวนไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเขียนในรูปของความสัมพันธ์การคูณนะคะ ของจำนวนนับสองจำนวนนะคะ ที่คูณกันแล้วได้เท่ากับ เก้าสิบหก เราจะสามารถหาตัวประกอบของของ เก้าสิบหก เนี่ยได้เป็นคู่นะคะ ได้เป็นคู่ มันจะทำให้เรานะคะไม่หลงลืมจำนวนใดจำนวนหนึ่งไปนะคะ มันจะช่วยให้เราสามารถหาคำตอบได้ง่ายและเร็วขึ้นนะคะ ไปดู ลักษณะโจทย์ต่อไปกันเลยค่ะ โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ ถามว่า เก้า เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด หรือไม่ เพราะเหตุใด ถ้าเราจะตอบว่า เก้า เป็นตัวประกอบของของ ยี่สิบเจ็ด หรือไม่นั้น เราก็ต้องไปตรวจสอบก่อนว่า เก้า เนี่ยสามารถหาร ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัวหรือไม่นะคะ ถ้า เก้า หาร ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว เราก็จะตอบว่าเป็นตัวประกอบ แต่ถ้าเกิด เก้า หาร ยี่สิบเจ็ด ไม่ลงตัว เราก็จะตอบว่าไม่เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แต่เนื่องจากเมื่อเราทดสอบนะคะ โดยการนำ เก้า ไปหาร ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ เราได้ผลลัพธ์ก็คือ สาม นั่นก็หมายความว่า ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เก้า ได้ลงตัว เราจึงตอบว่า เก้า เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด เหตุผลก็เพราะว่า ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เก้า ลงตัวนะคะ มาช่วยกันทำข้อต่อไปนะคะ เจ็ด เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบห้า หรือไม่ เพราะเหตุใด วิธีการเดียวกันเลยค่ะ เราก็นำอะไรคะ อ๋อ ใช่ค่ะ เรานำ ยี่สิบเจ็ด ไปหาร ยี่สิบห้า แล้ว ดูผลหารว่า ลงตัวหรือไม่ลงตัวนะคะ เมื่อเราหาร ยี่สิบห้า ด้วย เจ็ด แล้ว คำตอบที่ได้คืออะไรคะนักเรียน อ่าคือสามเศษสี่นั่นก็หมายความว่าเป็นการหารไม่ลงตัวใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราจึงสรุปว่าเจ็ดไม่เป็นตัวประกอบของยี่สิบห้าเหตุผลก็เพราะว่ายี่สิบห้าหารด้วยเจ็ดไม่ลงตัวนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะเรียนรู้ วิธีการ หาตัวประกอบของจำนวนนับจากบทเรียนนี้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันในชั่วโมงนี้ เรามาสรุปบทเรียนกันก่อนนะคะ จากบทเรียนที่เราได้เรียนมาเมื่อสักครู่นะคะเราสรุปบทเรียนได้ว่า ตัวประกอบของจำนวนนับ คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวย้ำนะคะหารลงตัว และข้อที่สองที่เราสรุปได้ก็คือจำนวนนับทุกจำนวนจะมีหนึ่งและตัวมันเองเป็นตัวประกอบเสมอเนื่องจากว่าหนึ่งสามารถหารจำนวนนับทุกจำนวนได้ลงตัวเลยนะคะและตัวมันเองก็สามารถหารตัวมันเองได้ลงตัวเช่นเดียวกัน อ่ะ เรามา สรุปบทเรียนด้วยการทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะนักเรียน ภาระงานที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนในวันนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนเรียนบทเรียนเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับเป็นที่เข้าใจแล้วนะคะ ครูให้นักเรียนนะคะกลับไปทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า ห้า ถึงหน้า เจ็ด โดยนักเรียนสามารถเขียนคำตอบลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดนักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจหรือยังเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับการหาตัวประกอบของจำนวนนับนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนกลับไปศึกษาความรู้ในบทเรียนนี้ได้นะคะจนกว่าที่นักเรียนจะเข้าใจเลยแล้วนักเรียนก็ค่อยมาทำแบบฝึกหัดส่งครูก็ได้ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดอย่างมีความสุขแล้วเราก็มาพบกันใหม่ในชั่วโมงเรียนต่อไปนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็สวัสดีนักเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ